ครับ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นัดได้ส่วนเป็นขาหมูเนาะ ทั้งขา แล้วก็ทั้งน่องมันเนาะครับเนาะ เอามาต้มรวมกัน มื้อนี้กะว่าจะเป็นการต้มยำนะครับเนี่ย ต้มยำสดฮ้อนๆ โรยบักพริกขั่วลงแลงลงแลงดู อ่ะ ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ หลังจากเฮาเตรียมเครื่องเตรียมข้าวหยังเรียบร้อยก็ต้ม ต้มดนๆ เล็กน้อยมันกันเปื่อยนะพี่น้องเนาะ นัดใส่บักขามไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักขามตามด้วยเครื่องต้มยำที่เฮาซอยไปบางยานี่ครับเนาะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสแล้วก็นี่ที่เด็ดขาดบ่ได้เลย บักพริกขั่วเนาะ โอ้ยเนาะ เวลาซดแล้วมันซดบักพริกนำนี่มานัดว่าหอมหอมพี่น้อง อ่ะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะ โอเค โอเค ชัดเจน ชัดเจน ส่วนผักที่ใส่นี่ นัดจะมีทั้งหอม แล้วก็มีผักกะเพรานำเด้อครับเด้อ เพราะว่าเน้นไปทางเผ็ดร้อนเนาะครับผม ผู้ลางคนก็บ่ใส่ แต่ผู้ลางคนก็มักเป็นกรณีพิเศษเนาะ อ่ะ ตักใส่จานกันเลย เบิ่งหน้าตาพี่น้อง พู้นพู้น ต้มยำขาหมู นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ มาครับผม แซ่บๆ นำกัน สวัสดีครับ